ล่าสุดนายกรัฐมนตรีอนุทิน โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า นายกรัฐมนตรีอันวาร์ อิบราฮิมแห่งมาเลเซีย ซึ่งเป็นประธานของอาเซียนด้วย ได้โทรศัพท์มาหาผมอีกครั้งเมื่อช่วงค่ำวันนี้ สิบห้าทับสิบเอ็ด สองพันยี่สิบห้า ในเนื้อหาของการสนทนา ท่านได้แจ้งยืนยันกับผมว่า ท่านได้หารือกับนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ได้พูดคุยกับผมแล้วก่อนหน้านี้ ท่านประธานาธิบดีทรัมป์มีความเห็นตรงกันกับจุดยืนของผมว่า การเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม เป็นประเด็นที่สำคัญยิ่ง ในปฏิญญาที่ไทยและกัมพูชาได้ลงนามร่วมกัน ท่านจึงได้ขอให้รัฐบาลไทย เร่งดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้เร็วที่สุด เพราะมีความเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ต่อชีวิตคนของทั้งสองประเทศ และประธานาธิบดีทรัมป์ได้ยืนยันฝากนายกรัฐมนตรีอันวา ให้มาแจ้งผมอีกครั้งว่า สหรัฐอเมริกาจะไม่นำประเด็นการระงับปฏิญญาของไทย มาเกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีการค้า ระหว่างไทยและสหรัฐ ที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ ผมยังได้ถามท่านนายกอันวาว่า ผมสามารถโพสต์ข้อความนี้ได้หรือไม่ ท่านตอบว่าโพสต์เลยอนุทิน แล้วท่านก็จะโพสต์ยืนยันจากช่องทางการสื่อสารของท่านเช่นกัน จึงขอกราบเรียนมายังพี่น้องประชาชนที่มีความห่วงใยต่อเรื่องนี้ เพื่อให้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ อันหนึ่ง จดหมายจากตัวแทนการค้าสหรัฐ ที่ระบุเรื่องการหยุดเจรจากับไทย ได้ถูกพิมพ์ขึ้นก่อนที่ผมจะได้คุยโทรศัพท์กับท่านประธานาธิบดีทรัมป์เมื่อค่ำวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนครับ ดังนั้นข้อมูลของผมจึงมีความเป็นปัจจุบันมากกว่าครับ ต่อมาอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย โพสต์ เฟซบุ๊ก โดยระบุคล้อยตามนายอนุทิน นายกรัฐมนตรีของไทยที่โพสต์ไปก่อนหน้านี้ว่า จะไม่นำประเด็นการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของไทย มาเกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีการค้า ระหว่างไทยและสหรัฐที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ โดยระบุว่า ระหว่างการสนทนาของข้าพเจ้า กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตของกัมพูชา และนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลของไทย พวกเราได้ยืนยันถึงความมุ่งมั่นร่วมกันในการดำเนินการตามปฏิญญาสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ ให้เกิดผลอย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพ โดยพวกเราเห็นพ้องกันว่า ประเด็นการเก็บกู้ทุ่นระเบิด จะต้องมีความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรม และต้องไม่เกี่ยวข้องกับความร่วมมือทางการค้าในทุกรูปแบบ สุดท้ายนี้ ขอชื่นชมความตั้งใจส่วนตัว และบทบาทเชิงรุกของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ ในการผลักดันให้ปัญหานี้ได้รับการแก้ไข เรามาฟังคอมเมนต์จากชาวเน็ตไทยกันครับ คอมเมนต์แรกบอกว่า เรียนเชิญทรัมป์กับอันวาที่ปราสาทตะควาย คอมเมนต์ต่อมา คนหนึ่งเก็บคนหนึ่งวางใหม่ เมื่อไหร่มันจะหมด แล้วทหารจะต้องเสียขาอีกกี่คน ถ้าไม่สร้างรั้วปัญหาไม่จบเชื่อเหอะ คอมเมนต์ต่อมา ให้ไทยเก็บกู้ทุ่นระเบิดพูดเหมือนไทยเป็นคนวาง คอมเมนต์ต่อมา ทุ่นระเบิดมันล่องหนหรือไงคะท่าน มีหลักฐานชัดเจนของทุ่นระเบิด แต่เขมรผู้ที่มีพฤติกรรมที่เป็นปฏิปักษ์ต่อไทย ทั้งบุกรุกและรุกล้ำ และไทยประเทศจำเป็นต้องปกป้องอธิปไตย กำลังพลและประชาชนตามกฎหมายของประเทศ พวกท่านควรให้เกียรติฝ่ายความมั่นคงของประเทศไทย ที่เขาต้องปฏิบัติหน้าที่ในเหตุการณ์และสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นด้วย ขอความกรุณาหยุดทำการแทรกแซง และยกประเด็นอื่นมาพูด คอมเมนต์ต่อมา เราต้องแข็งแกร่งไม่ตามเกมพวกมันนะเสียหนู คอมเมนต์ต่อมา ต้องสั่งทำลายให้หมดมีไว้เป็นความผิด ตัดการช่วยเหลือเลยถ้ามีในครอบครอง คอมเมนต์ต่อมา แปลกตรงที่เขมรมันวาง มาตรการตอบโต้ที่วางกับระเบิดใหม่ มันต้องมีคำเด็ดขาด ทหารมันวางเราจะโจมตีเป้าหมายทางการทหารทันที ไม่รอใดๆอีก เพื่อป้องกันชีวิตทหารประชาชนไทย คอมเมนต์ต่อมา เราต้องเสียขาทหารอีกกี่คน และแบบนี้ใครอยากจะเป็น คอมเมนต์ต่อมา ทำไมทั้งอันวาร์และทรัมป์ไม่บังคับเขมรให้หยุดการกระทำละเมิดปฏิญญาร่วมกันล่ะ ทำไมมาบีบไทยอย่างเดียว คอมเมนต์ต่อมา เน้นเก็บกู้ตรงแนวปราสาทตะควายเลย เอารถกวาดทุ่นระเบิดไปวิ่งเปิดแนวไว้เลย คอมเมนต์ต่อมา เรื่องภาษีก็ส่วนหนึ่ง อเมริกามันไม่ควรยอมให้เอามารวมบูรณาภาพเรื่องดินแดนตั้งแต่แรกแล้ว จะมาบอกว่าเป็นความดีความชอบของอเมริกามันไม่ใช่ เรื่องทุ่นระเบิดมันวาง แล้วไทยคอยเก็บต่อไป เผลอก็เข้ามาวางก็ขาขาดอีก ไม่เห็นเราจะได้ประโยชน์อะไร นอกจากกู้แล้วยึดคืนดินแดนก็ว่าไป คอมเมนต์ต่อมา ต้องไปบอกไอ้คนวางสิว่าอย่าวางเพิ่ม นี่มาบอกให้ไทยเร่งเก็บให้เร็วที่สุดอะไรวะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมา ทรัมป์ต้องไปบอกเขมรโน่น ไม่ต้องมากดดันไทย เขมรมันเล่นไม่ซื่อก่อน คอมเมนต์ต่อมา คือใครเก็บจริง แต่เขมรวางใหม่ตลอด คิดว่าไม่มีประโยชน์ต่อฝ่ายเรา และชีวิตทหารความปลอดภัยของทหารเราสำคัญ ควรจะต้องมีการเสนอบ้างว่าควรให้ทั้งสองประเทศ ไปกดดันให้เขมรมาเก็บด้วย เพราะมันเป็นคนวาง และไม่ควรต้องทำตามที่ได้รับมาอย่างนี้ ก็หมายถึงไทยอยู่ใต้การบงการของทั้งสองประเทศนี้หรือ ทั้งทั้งที่ดีต้องต่อรองกัน ไม่ใช่พอสั่งมาก็ทำตาม ทั้งที่ไทยถูกรุกราน และผู้บริสุทธิ์มีการสูญเสียจริง คอมเมนต์ต่อมา แล้วทำไมไม่สั่งฝ่ายที่มันวางเก็บ เมื่อไรจะหมดอีกฝ่ายเก็บอีกฝ่ายแอบวางเรื่อยเช่นนี้ คอมเมนต์ต่อมา ทำไมมาบีบให้แต่ไทยเก็บกู้ระเบิด แต่ไม่บีบเขมรให้เก็บกู้ทั้งที่มันเป็นคนวาง และได้เงินจากนานาชาติเพื่อเก็บกู้ด้วยซ้ำ คอมเมนต์ต่อมา มันอ่อนลงเพราะจีนรัสเซียลงนามช่วยซื้อของไทยแน่ๆ เอาเป็นว่าคบจีนรัสเซียดีกว่าสหรัฐ แถมเขาไม่ห่วงเรื่องการถ่ายทอดเทคโน คอมเมนต์ต่อมา พูดกลับกลอกมีแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวแอบแฝงท่านนั้น เชื่อไม่ได้ทั้งเพ ประชาชนพึ่งได้มีเพียงสถาบันขององค์พระมหากษัตริย์เท่านั้น คอมเมนต์ต่อมา ควรตกลงอีกข้อด้วยว่าเขมรต้องไม่วางเพิ่มอีก ถ้าตรวจพบยุติข้อตกลงทันที คอมเมนต์ต่อมา มาเลคุมได้ลดภาษีเพิ่มจากพี่เป็ดแบบลับๆ สหรัฐได้แร่มาใช้ไม่ต้องง้อจีนมากขึ้น เหม็นได้หน้าประชาชนตนเอง ถ้าเราเล่นมาเลเซียเมื่อไหร่เรื่องการค้าไทยกับเขาติดลบ ฝ่ายค้านพร้อมถล่มทุกเมื่อ บอกจะลาออกไม่ออกสักที ไทยได้อะไรนอกจากลดหย่อนภาษีกับทหารเจ็บ คอมเมนต์ต่อมา เพิ่งเข้าเพจสถานทูตมาเล เรียกร้องให้อันวาขอโทษคนไทยกับสารพัดเรื่องน่าอาย ที่มันทำท่านไหนสนใจเชิญค่ะ คอมเมนต์ต่อมา ทั้งทรัมป์และอันวาต้องกดดันเขมรที่ละเมิดปฏิญญาสันติภาพซึ่งไม่มีอยู่จริง อย่าให้มีขา มีแปดสันดานเขมรจะทำให้หน้าแหกอีก คอมเมนต์ต่อมา ไออันวาอยากใส่อูฐไอหุ่นมาเน็ตมากกว่า เพราะประวัติให้อันวามันชอบกินหนมนะ คอมเมนต์ต่อมา เจอเราขายข้าวให้จีนห้าแสนตันไป หาตลาดในรัสเซียเพิ่มอีก สหรัฐต้องคิดใหม่ คอมเมนต์ต่อมา ทรัมป์บ้ามันก็เป็นอย่างนี้แหละ ขู่ได้แต่ไทยเสือกไม่กลัวแถมยังท้าทายกลับทำนองว่า มึงเลือกเอาว่าจะเอากูหรือเอาเขมร ถ้าเอาเขมรก็เลือกคบกัน ทรัมป์บ้าชั่งน้ำหนักดูแล้ว ถอยดีกว่าเสียไทยไปเสียหายมากกว่าที่จะได้แค่หน้านิดหน่อยในเวทีโลก คอมเมนต์ต่อมา เชื่อถือไม่ได้เลยทั้งหมด คอมเมนต์ต่อมา พื้นที่เก็บกู้ไปแล้วและทหารลาดตระเวนประจำไม่ควรมีระเบิดแล้ว แล้วมันเอามาฝังใหม่อีกจะทำยังไง ถามทรัมป์กับอันวาสิ คอมเมนต์ต่อมา เราต้องมีจุดยืนและแข็งกร้าวกับบางเรื่องที่ทำให้เราเสียเปรียบ บางทีเราไม่รู้หรอกว่า คนข้างหน้าเราเขาไปคุยกันลับหลังเราอย่างไร ถ้าไทยไม่แข็งให้เห็นก็จะโดนบีบไปเรื่อยๆ จนตาย คอมเมนต์ต่อมา ทำไมคุยผ่านมัน ไม่คุยโดยตรง ไทยควรออกมาประณามประเทศที่เขามาเสือก คอมเมนต์ต่อมา ตัวดีเลยมาเล มายุ่งวุ่นวายชอบทำสัญญาให้ไทยเซ็นบีบไทย คอมเมนต์ต่อมา มึงบ้าหรือเปล่า คอมเมนต์เป็นคนวางไทยเป็นคนเก็บ กี่ชาติจะเก็บหมด เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ